สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีพฤษภยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel The Witches by Natt ครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะเป็นคลิปรายเดือนนะครับประจำเดือนสิงหาคม สิงหาคม <laughs> สิงหาคมนะครับผมสำหรับผู้ที่มีดาวจันทร์ลัคนาสถิตอยู่ในราศีพฤษภนะครับหรือคนที่เกิดในวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนจนถึงวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมนั่นเองนะครับผมก็ สำหรับเดือนนี้นะครับผมออกคลิปช้านิดนึงนะครับเพราะว่าช่วงต้นเดือนนะครับผมมีเวิร์กช็อปนะครับผมเกี่ยวกับทางด้าน spiritual นะครับผมการพัฒนาทางด้านจิตวิญญาณนะครับผมแล้วก็ค่อนข้างส่งผลนะครับผมถึงทางกายภาพนะฮะแล้วก็ส่งผลถึงพลังนะครับผมในการแบบหยิบพงหยิบไพ่ต่างๆนะครับผมก็เลยทำให้มีปัญหานะครับก็คือพยายามแล้วนะพยายามฝืนและนะครับพยายามทำงานแล้วแต่ว่ามันทำไม่ได้จริงๆนะครับผมก็เลยวันนี้ผมก็เลยลงให้แบบ สิบสอง คลิปทีเดียวเลยนะครับทำทั้งวันเลยนะครับผมก็อยากให้ทุกคนนะครับผมได้ติดตามกันนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันนะครับผมแต่ว่าก่อนเข้าเรื่องเนี่ย สำหรับคนที่มี ดาวจันทร์ดาวอาทิตย์หรือวันเกิดวันอื่นๆนะครับผมที่ไม่ตรงกับ ราศีพฤษภนะครับผมก็สามารถตามไปดูที่คลิปอื่นหรือราศีอื่นได้นะครับอ่ะเข้าเรื่องนะฮะดาวอาทิตย์กุมดาวพุธนะครับในเรือนที่สี่นะฮะบ้านและครอบครัวนะครับคุณจะต้องกลับมานึกถึงคนในบ้านนะครับผมหรือว่าบุคคลต่างๆนะครับที่อยู่ในครอบครัวเดียวกันนะครับผมญาติญาติต่างๆนะฮะ คุณบางท่านนะครับอาจจะมีอาจจะให้เวลาอยู่กับบ้านในช่วงนี้นะครับมากเป็นพิเศษนะครับอย่างแบบเออก็อย่างช่วงช่วงนี้ก็น่าจะเป็นแบบนั้นเนาะ work from home หรือว่าแบบว่าบางคนก็ไม่สามารถออกไปทำงานได้นะครับหรือว่ามีความพร้อมที่จะแก้ปัญหาในบ้านด้วยความคิดนะครับผมในเวลานี้คุณจะต้อง balance ตัวเองเป็นอย่างมากนะครับผมในเรื่องของบ้านหรือแม้แต่ในเรื่องของการงานของตัวเองนะฮะดาวยูเรนัสที่อยู่ในเรือนของตัวตนนะครับจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณอีกครั้งนะฮะอย่างผมบอกไปว่าดาวยูเรนัสเนี่ยอยู่ในเรือนที่หนึ่งของชาวราศีพฤษภมาแบบเนิ่นนานนะครับผมตอนนี้ก็ยังอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเรื่อยๆนะครับผมอย่างต่อเนื่องนะฮะโดยเฉพาะเมื่อคุณนั้นจะต้องเลือกระหว่างงานแล้วก็ครอบครัวนะครับหรือบางท่านนั้นอาจจะมีสภาวะของการจะต้องดูแลคนที่อยู่ในบ้านซึ่งเป็นหัวหน้า ไม่ใช่ไม่ใช่แบบนั้นหมายถึงว่า คุณอาจจะต้องแบบว่าก้าวเข้ามาเพื่อเป็นหัวหน้าเพื่อดูแลคนที่อยู่ในบ้านนะเป็นเสาหลักนั่นแหละให้กับคนในครอบครัวนะครับบางคนนั้นอาจจะเข้ามาดูในธุรกิจของทางบ้านนะครับผมหรือว่าเริ่มต้นทำอะไรสักอย่างที่บ้านของตัวเองนะครับผมอาจจะเป็นแบบโฮมออฟฟิศอะไรนะครับประมาณนั้นนะ เพราะแรงกดดันจากการทำงานนะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยเราก็รู้ๆกันอยู่เนาะว่าเวลาทำงานมันอาจจะมีปัญหานะครับผมบางคนอาจจะทำงานนอกบ้านไม่ได้นะครับผมเพราะว่าเป็นห่วงคนในบ้านมันทำให้คุณนั้นอาจจะเกิดความเครียดนะครับผมซึ่ง นะฮะตอนนี้นะครับผมการเปลี่ยนแปลงทางด้านการทำงานในตอนนี้อาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าอยากจะมีความมั่นคงนะครับผมจับต้องได้นะแล้วก็แข็งแรงในระยะยาวแต่อย่างที่ผมบอกไปว่าดาวยูเรนัสนะครับในเรือนที่หนึ่งนั้นคุณจะต้องยอมรับในการเปลี่ยนแปลงอะ และยอมรับในการปรับตัวนะครับคุณจะต้องอาอาจจะคุณอาจจะรู้สึกขัดแย้งนะครับผมแล้วก็รู้สึกอึดอัดเป็นพิเศษนะครับผมที่จะต้องประคองเรื่องราวต่างๆว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องครอบครัวหรือแม้แต่เรื่องการเปลี่ยนแปลงของตัวเองนะครับผมอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยมาได้นะครับผมเพื่อ support กับการทำงานของคุณนะอาจจะมีการแบบปรับบ้านนะครับอย่างที่ผมบอกไปถ้าสมมุติว่าใครทำแบบโฮมออฟฟิศนะครับก็อาจจะต้องมีการขยับขยายอะไรแบบนั้นเพื่อทำให้มันเหมาะสมมากยิ่งขึ้นนะฮะ ดาวไครอนในเรื่องของความรู้สึกและเรื่องของจิตวิญญาณนะครับเรือนสิบสองจะทำให้คุณนั้นกลับมาพบเจอกับความต้องการของคุณจริงๆแล้วว่าอะไรที่คุณกำลังทำนั้นมีเขาเรียกว่ามีมีมีความต้องการมาจากอะไรมีสาเหตุหรือมีเป้าหมายไปทางไหนนะครับผมซึ่งจากที่ผมกำลังแบบดูในตอนนี้นะครับว่า มันจะเป็นช่วงของแบบว่าอ่าเขาเรียกทุกอย่างก็ทำไปเพื่อครอบครัวเพื่อบ้านเพื่อความมั่นคงนั่นแหละนะครับคุณอาจจะมีเวลาว่างเล็กๆนะครับผมในการเข้ามานะฮะค้นหาอารมณ์ของคุณนะครับสำหรับอันนี้หมายถึงว่าสำหรับบางคนที่แบบเฮ้ยเราไม่ได้มีครอบครัวต้องรับผิดชอบขนาดนั้นแต่ว่าอะไรล่ะที่เป็นสิ่งสำคัญนะครับผมสิ่งเนี้ยนะจะเข้ามาเยียวยารักษานะครับผมและทำให้คุณมีกำลังใจในการ สร้างความมั่นคงให้กับคุณและก็มีกำลังใจในการปรับเปลี่ยนวิธีการทำงานของคุณด้วยนะฮะสำหรับคนโสดนะครับคุณอาจจะได้กำลังใจจากคนที่เข้ามาคุยด้วยนะครับผมเพื่อปรับทุกข์หรือว่าทำให้คุณรู้สึกสบายใจมากยิ่งขึ้นนะครับคุณอาจจะเจียดเวลาของคุณนะในการพูดคุยกับใครสักคนนะครับผมอย่างที่ผมบอกไปในตอนนี้ทำความเข้าใจตัวของคุณเองนะครับผมบางท่านอาจจะได้เจอกันทางออนไลน์นะครับดาวศุกร์ดาวประจำตัวในเรือนความรักคุณจะรู้สึกเหมือนตกอยู่ในห้วงของความรู้สึกนะครับผมกับคนที่คุณกำลังแบบพูดคุยด้วยหรือเดทด้วยจะเดททั้งออนไลน์หรือเดทในชีวิตจริงก็ได้นะครับผมหรือมีโอกาสได้ ทำความรู้จักกันนะครับน่าจะทำให้คุณนั้นรู้สึกว่าเบาสบายตัวมากยิ่งขึ้นนะครับหรือว่าลดทอนอารมณ์ที่มันเป็นความเครียดของคุณได้นะครับผมสำหรับคนที่มีคู่หรือว่าแต่งงานแล้วนะครับคุณอาจจะใช้เวลานี้นอกเหนือจากเรื่องงานนะครับมาทำงานอดิเรกร่วมกันนะครับผมแล้วก็มีความสุขด้วยกันนะครับผมเป็นการผ่อนคลายนั่นเองนะฮะ บางท่านนะครับอาจจะใช้เวลานี้ในการพัฒนางานอดิเรกของตัวเองนะครับผมดาวอังคารจะทำให้คุณนั้นหาวิธีในการค้นพบความสามารถหรือใช้ความสามารถของคุณในทางที่มันจับต้องได้มากกว่านี้นะครับผมคุณจะรู้สึกว่าผ่อนคลายจากงานนะที่หนักหน่วงนะครับผมแล้วก็เรื่องในบ้านนะครับที่คุณจะต้องดูแลในเวลานี้นั้นบางทีนะอาจจะเป็นเรื่องแบบว่ารายได้นะครับผมซึ่งคุณจะสามารถเอางานของคุณนานาที่เป็นแบบงานทำเล่นๆเนี่ยออกมาขายนะครับผมออกมาทำอย่างจริงจังนะครับผมเป็นงานจินตนาการความคิดสร้างสรรค์ของสวยงามนี่ก็จะดีมากนะครับผมรวมไปถึงแบบว่าน้ำหอมอะไรพวกนี้ก็จะดีมากๆด้วยเช่นกันนะครับผมอาจจะสามารถใช้เขาเรียกว่าความสามารถนี้ในการช่วยเหลือแล้วก็จุนเจือครอบครัวได้นะครับอ่ะ และนั่นก็เป็นในแง่ของโหราศาสตร์ตะวันตกนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันในแง่ของไพ่นะครับว่าจะเป็นยังไงบ้าง อ่ะแต่ว่าอันดับอื่นอันดับอื่นว่ะอันดับแรกเลยนะครับก็ต้องฝากให้ชาวลัคนาราศีพฤษภทุกท่านนะครับก็เขาเรียกว่าอ่า recheck นะครับผมวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดให้ดีๆก่อนนะครับก่อนจะที่จะมาดู channel ของเรานะครับเพราะว่า channel ของเรานั้นเป็น western astrology นะครับผมก็จะไม่สามารถอิงกับโหราศาสตร์ไทยได้นะฮะดังนั้น ก็ถ้าเกิดว่าคุณเคยดู channel ของโหราศาสตร์ไทยช่องนี้ของเราไม่อนุญาตนะครับผมให้คุณนำหลักของโหราศาสตร์ไทยใดๆมาผสมได้นะครับเพราะว่ามันมีวิธีการในการคิดในการคำนวณที่แตกต่างกันนะครับมันอาจจะทำให้ข้อมูลไม่ตรงกันได้ยกเว้นแต่ว่าคุณไปหาข้อมูลมาแล้วแล้วคุณแบบมีลัคนานะครับผมราศีพฤษภนะฮะในโหราศาสตร์ไทยแล้วก็ในโหราศาสตร์สากลด้วยเช่นเดียวกันซึ่งมีโอกาสเป็นไปได้นะครับผมถ้าในเคสนั้นนะฮะ เคยมีคำถามมาคอมเมนต์นะครับผมเกี่ยวกับว่าอ่ะเราควรจะใช้เวลาไหนในการแบบดูดวงกันแน่นะครับสำหรับคนที่แบบว่า อ่ายื่นใบเกิดช้านะครับผม สูติบัตรนะครับหรือว่า อะไรนะบัตรประชาชนกับเวลาเกิดจริงไม่ตรงกันให้ใช้เวลาเกิดจริงนะครับผมเวลาที่คุณแม่แบบเบ่งเราออกมาแล้วเราหลุดพรวดออกมาแล้วนะครับให้ใช้ตอนนั้นนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยมันควรจะเป็นแบบช่วงที่เราแบบร้องร้องแรกอะช่วงที่เราตื่นเป็นครั้งแรกมีลมหายใจเป็นครั้งแรกอันนั้นน่ะจะจะสำคัญมากๆนะครับผมแต่จริงๆแล้วมันมันมีระยะห่างในการคลอดอะไม่นานนึกออกป่ะเพราะว่าถ้านานมากๆก็อาจจะเสียชีวิตได้ใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยก็ไม่อยากให้ไปซีเรียสว่าแบบ คุณแม่ผมร้องแบบ ผมร้องร้องไห้ตอนไหนกี่โมงอะไรเงี้ย ไม่ไม่ไม่น่าจะมีใครจำได้นะครับผมแต่ว่าใช้เวลาที่แบบว่าคุณแบบเอ่อออกมาอะไรแบบนั้นนะก็น่าจะ เห็นตรงได้นะครับผมมากกว่านั่นเองนะฮะมา ดูซิว่าชาวราศีพฤษภเป็นยังไง นี่ราศีที่สิบแล้วนะ วันนี้ผมมาราธอนมากนะครับผมผมอยากให้ วันนี้ผมลงครบทุก สิบสอง จักรราศีเลยนะครับ อ่ะ Four of Wands นะครับ นี่ เรื่องความมั่นคงเนาะ ความมั่นคงก็มา ขยับนิด King of Swords รู้สึกว่า King of Swords เนี่ยขึ้นหลายราศีมากเลยนะ ผมว่าผมก็สลับเมื่อกี้แล้วก็ เลือกเลือกแล้วนะ High Priest นะครับผมอาจจะเป็นช่วงจังหวะดาวจริงๆนะครับ ที่ทำให้คนต้องแบบว่า สู้ฟัดเนี่ยครับผมในตอนนี้ ห้าเหรียญ สิบคทา อืม King of Wands อืม Queen of Swords คนเยอะเหมือนกันนะ นะครับ คนเยอะในที่หมายถึงแบบว่ามีคนเข้ามาแบบว่ามีปฏิสัมพันธ์นะครับผมในช่วงนี้ อ๋อ แต่ว่าคุณ แบบว่าอาจจะมีการแบบเดทได้นี่เนาะ Queen of Pentacles นะครับ ไพ่ประจำตัวก็มา แล้วก็ Wheel of Fortune โอเค เห็นไหม เห็นอยู่ เห็นอยู่ก็คือเห็น <laughs> นะครับอ่ะไพ่สี่คทาขึ้นมานะครับ อย่างที่ผมได้บอกไปว่าณตอนนี้เนี่ยคุณอาจจะอยู่ที่บ้านมากเป็นพิเศษนะครับผม หรือว่าคุณนั้นอยากจะมีความมั่นคงนะในแง่ของการแบบว่าสร้างครอบครัวนะครับผม คุณก็เลยเลือกที่จะปรับเปลี่ยนนะครับ บางคนออกจากการทำงาน บางคนออกจากงานเก่านะครับผม เปลี่ยนนะฮะมาทำงานที่บ้านนะครับผม มาช่วยธุรกิจของทางบ้าน มาช่วยแบกภาระของทางบ้าน อันนี้ก็เป็นไปได้นะครับ แต่ทางนี้ทางนั้นเนี่ยมันเกิดขึ้นจากการคิดของคุณแล้วว่าไพ่ High Priest ขึ้นมา มันเหมือนกับคุณคิดสระตะของคุณดีแล้วว่า เอ้ย มันต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงเนี้ยแบบเนี้ย ตอนเนี้ยแบบแบบเนี้ยดีแล้ว แบบนี้โอเคแล้วสำหรับตอนนี้นะครับผม เดี๋ยวหลังจากเนี้ยถ้ามันเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรค่อยว่ากัน แต่ตอนนี้ณครั้งเนี้ยมันเป็นทางออกที่ดีที่สุดแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีไพ่สี่ถ้วยเข้ามาแสดงว่ามันอาจจะมีการเก็บตัวนะครับผม เก็บเรื่องความคิดนะครับ แต่ว่าณปัจจุบันคุณรู้สึกว่าผมรู้สึกว่าคุณน่าจะมีการตัดสินใจเข้ามาแล้วล่ะนะครับผมว่าคุณจะทำอะไรคุณจะเริ่มยังไงนะครับ Wheel of Fortune เข้ามาเนี่ยนะฮะมันทำให้เราได้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงนะครับผมของตัวของคุณเองหรือของสถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นในตอนนี้นะครับผมรวมถึงไพ่เนี่ย มีไพ่ King of Swords Queen of Swords นะครับสำหรับบางคนที่ทำงานอย่างที่ผมบอกไปเนาะว่าอาจจะมีการแบบ ใช้ชีวิตร่วมอยู่กับคนในบ้านนะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยคุณทั้งคู่จะต้องผันตัวไปเป็นแบบนักสู้หมดเลยอะต้องสู้ฟัดทั้งคู่เลยนะครับพระราชาถือดาบกับพระราชินีถือดาบนะครับผมก็คือคู่ของการแบบเฮ้ยเราจะทำยังไงกันต่อไปดีเราจะเริ่มยังไงดีเราจะสร้างอะไรต่อไปดีนะครับผมซึ่งคุณอาจจะได้รับความช่วยเหลือนะครับผมจากคนอื่นๆด้วยนะครับผมอย่าง King of Wands อย่างเงี้ยจริงๆแล้วอาจจะเป็นตัวคุณเองก็ได้นะที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ย นอกจากคุณจะแบบสู้แล้วอ่ะคุณยังมองเห็นอนาคตของการเปลี่ยนแปลงที่คุณได้คิดเอาไว้แล้วอย่างที่ผมบอกไปว่า มันจะมีดาวไครอนในเรือนสิบสองอะซึ่งทำให้คุณนั้นกลับมาแบบฉุกคิดนะครับผมว่าเอ้ยคุณคุณจะทำยังไงต่อไปดีคุณจะทำอะไรต่อไปดีนั่นเองนะฮะ อ่ะ ต่อ ไพ่ห้าถ้วยห้าถ้วยอีกแล้วเนี่ย ค่อนข้างชัดเจนนะครับว่ามันมีอะไรที่มันแบบแตกหักไปมันมีอะไรที่พังไปและส่วนใหญ่แล้วผมรู้สึกว่าน่าจะเป็นแบบในเรื่องของงานนะครับแต่บางคนเนี่ยอาจจะมีปัญหาในด้านของครอบครัวได้เหมือนกันนะนะครับผมก็ต้องระวังนะครับผมในเรื่องของคำพูดแล้วก็ความเครียดให้ดีๆนะครับผมในไพ่เจ็ดถ้วยขึ้นมาเนี่ยแสดงว่าคุณมีช้อยส์หลายๆอย่างนะครับผมในชีวิตที่คุณอยากจะลองทำโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของงานอดิเรกเกี่ยวกับเรื่องของงานฝีมือที่ผมได้บอกไปเมื่อตอนแรกนะครับซึ่งมันจะดีนะถ้าเกิดว่าคุณได้ลองทำอะไรแล้วที่คุณมั่นใจนะครับผมแล้วมันเป็นการเปลี่ยนแปลงจริงๆเนี่ยไพ่แปดคทามันคือการเอ่อไพ่แปดคทาเข้ามาคือการขยับขยายนะครับผมการแบบว่า ได้เจออะไรใหม่ๆได้ทดลองอะไรใหม่ๆนะครับผมแล้วจะเป็นการขยับขยายที่ดีนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณสามารถลองได้นะครับผมการเปลี่ยนแปลงเข้ามาแล้วนั่นเองนะครับ โอเค ไพ่ Truth นะครับผม อันนี้หมายถึงเรื่องของความเป็นจริงอะว่าคุณจะต้องคุณจะต้องเห็นว่าสถานการณ์มันมันควรจะเปลี่ยนอะนะครับผมคือผมรู้สึกว่าคนคนคนคงเห็นทุกคนแหละในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเนาะในตอนนี้นะครับแต่ว่าสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภอะคุณเป็นราศีที่คุณไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงที่สุดเลยในสิบสองจักรราศีซึ่งตอนนี้เนี่ยความเป็นจริงมันมันมาแบบมันมากระทบคุณอย่างรุนแรงแล้วว่าว่าเฮ้ยแบบเดิมไม่ได้อยู่กับที่ไม่ได้ต้องเปลี่ยนนะครับและมันเป็นความเป็นจริงที่คุณแบบ เข้าใจได้ด้วยตัวเองแล้วว่าเฮ้ย ต้องเปลี่ยนแล้วนะไม่ไหวแล้วนะครับผมสถานการณ์ในปัจจุบันนะครับ movement เห็นไหม movement คือการขยับขยายอะคือการเคลื่อนที่คือการเคลื่อนตัวนะครับผมซึ่งมาพร้อมๆกับไพ่ Wheel of Fortune การเปลี่ยนแปลงกำลังเข้ามาแล้วครับแล้วก็ movement เข้ามานั่นคือเหมือนกับคุณจะต้องเริ่มเดินอะเริ่มออกเดินทางหรือว่ามันมีการปรับเปลี่ยนบางอย่างแน่นอนนะครับและจะการเปลี่ยนในครั้งนี้จะทำให้สถานการณ์นั้นมันดีขึ้นด้วยตามลำดับนะครับไพ่ Love บางคนอาจจะได้เจอคนรักนะนะครับแล้วก็สำหรับบางคนนะครับผมที่กำลังทำงานหรือทำอะไรอยู่ตอนนี้นะคุณอาจจะได้มาจับงานในสิ่งที่คุณรักและคุณรู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้แหละชีวิต เออเราน่าจะเปลี่ยนมาทำตั้งนานแล้วนะครับอะไรแบบนั้นนะครับผมก็ทำให้คุณนั้นได้พบเห็นนะครับผมหรือว่าได้รู้สึกนะครับผมถึง งานใหม่ๆนะครับผมวิถีชีวิตใหม่ๆที่คุณรู้สึกว่า เออมันก็มีความสุขดีไปอีกแบบหนึ่งเหมือนกันเนาะอะไรแบบนั้นนะฮะอ่ะ ไวมากของราศีพฤษภ I am the loving energy of the universe นี่ไง เขาบอกว่านะครับผมตอนนี้เราเป็นพลังงานของความรักนะครับผมซึ่งส่งต่อมาจากจักรวาลนะครับ ในนี้มันมีไพ่จักรวาลอะไรบ้างนะฮะ มีไพ่ Wheel of Fortune นะครับผมแน่นอนนะครับไพ่ Truth เนี่ยแน่นอนนะครับเป็น message จากจักรวาลว่าอ่ะถึงตอนนี้ถึงเวลาเนี้ยคุณจะต้องเปลี่ยนแปลงแล้วนะ ถึงเวลาเนี้ยคุณ ที่เขาให้คุณเปลี่ยนนะที่ยูเรนัสเข้ามาเขย่าคุณนะไม่ได้เป็นเพราะว่าคุณทำอะไรผิดนะ แต่ว่าเฮ้ย ชาวราศีพฤษภมันมีสิ่งที่ดีกว่านี้รอคุณอยู่ คุณอาจจะอยู่กับอะไรเดิมๆมานานแล้ว แล้วบางบางคนน่ะ บางคนอาจจะไปไม่ได้จริงๆอ่ะไพ่สี่ถ้วยเข้ามาเนี่ย บางคนอาจจะรู้สึกว่าแบบ เอออยู่ตรงนี้มานานแล้วทำไมมันถึงไม่ได้มีโอกาสอะไรดีๆเข้ามาสักที เขาก็เลยพยายามถีบคุณออกมาเพื่อให้คุณนั้นไปเจอกับอะไรใหม่ๆ ไปเจอสิ่งใหม่นะครับผมดังนั้นเนี่ย I am the loving energies of the universe เนี่ยมันหมายถึงว่า เฮ้ยเราเป็นพลังงานที่ได้รับความรักนะ เราเป็นจักรราศีที่ได้รับความรักนะ แล้วการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้มันเกิดขึ้นจากความรักของจักรวาลที่มีให้กับเราเช่นเดียวกันนั่นเองนะครับ ไวมาก ราศีอื่นประมาณ ยี่สิบ นาทีนะฮะอ่ะ แล้ววันนี้นะครับผมก็เป็น ดวงรายเดือนนะของผู้ที่มีดาวจันทร์ลัคนานะครับสถิตอยู่ในราศีพฤษภนะครับหรือคนที่มีวันเกิดในวันที่ผมได้บอกไปนั่นเองนะครับผมอ่ะ หลังจากนี้นะครับเดี๋ยวจะมีไพ่ pick a card นะครับแล้วก็ pick a deck ออกมานะแล้วก็ช่วง The Wish Review นะฮะเดือนที่แล้วนั้นผมไม่ได้ลงคลิปนะครับเพราะฉะนั้นเดือนนี้ผมจะลงสองคลิปนะให้ตามให้ทันทุกอย่างเป็นกำหนดการเดิมหมดนั่นเองนะครับผมแล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทาง Channel ของเรานะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปวันนี้สวัสดีครับ